คุณกำลังฟัง lumpsum พอดแคสต์ lumpsum สนับสนุนทุกเป้าหมายชีวิต
สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับ SumMoney เล่าเรื่องเงินให้เป็นเรื่องง่าย by lumpsum กับเก๋เก๋ดารินปริญญากุลค่ะ episode นี้ถือว่าส่งท้ายปี 2565 นะคะ ใครที่การตั้งเป้าหมายการเงินในปีนี้ดูแล้วยังไม่ค่อยคืบหน้าเท่าไหร่ จะบอกว่าไม่ต้องเสียใจเลยนะคะ เพราะว่าชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ ให้อภัยตัวเองบ้างนะคะ กอดตัวเองค่ะ แล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่แล้วไปด้วยกันนะคะ จะบอกว่าใครที่ตั้งเป้าหมายแล้วทำไม่ได้ทำไม่สำเร็จนะคะ คุณก็มีเก๋เป็นเพื่อนค่ะ เพราะว่าเอาจริงๆการตั้งเป้าหมายเนี่ยตั้งมาไม่รู้ตั้งกี่ครั้งเนาะไม่รู้ตั้งกี่ปีแต่เราทำได้แหละ แต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งค่ะ มันจะรู้สึกว่าไม่มีแรงที่จะผลักดันให้ทำต่อ เราไม่อยากไปต่อประมาณนั้นนะคะ มันไม่เชิงว่ามันจะไม่คืบหน้า มันคืบหน้าแหละ เพียงแต่ว่า เอ้ยทำไมเรารู้สึกว่าไม่อยากทำต่อแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ใครที่รู้สึกแบบนี้อย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองแย่ค่ะ เพราะมันอาจเป็นไปได้ว่าเป้าหมายนั้นมันไม่ได้สำคัญกับคุณมากพอ เพราะเชื่อเก๋นะคะว่าอะไรที่มันสำคัญกับเรามากพอค่ะ เราจะทำมันได้อย่างแน่นอน ดังนั้นเทคนิคแรกที่นำมาฝากในวันนี้เลยนะคะ ก็คือตั้งเป้าหมายที่มันเป็น need ค่ะ เป็นความจำเป็นของชีวิต ไม่ได้ไม่ได้ต้องได้ประมาณนี้นะคะ แทนการตั้งเป้าหมายเป็น want หรือว่าเราแค่อยากได้ เพราะว่าเป้าหมายแบบนี้พลังมันจะน้อยนะคะเก๋ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าสมมุติเรามีเป้าหมายเป็นเงิน 100,000 บาทภายใน 1 ปี ระหว่างแค่อยากได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร กับเรามีความจำเป็นต้องใช้ อาจจะเป็นการศึกษาของลูก หรือว่าการรักษาพยาบาลของพ่อแม่ คุณคิดว่าเป้าหมายไหนที่จะทรงพลังมากกว่ากัน คำถามก็คือ แล้วเราจะทำยังไงล่ะ ให้เป้าหมายที่เราตั้งเนี่ย มันเป็น need ของเรา เป็นความจำเป็น ไม่ใช่แค่ความต้องการ คำตอบเนี่ยก็คือเราต้องรู้จักตัวเองก่อนค่ะ แล้วก็ค้นหานะคะว่าอะไรคือความจำเป็นที่แท้จริงของชีวิตกันแน่ซึ่งในเรื่องนี้นะคะ เก๋ก็ไปเจอเทคนิคอันนึงของโค้ชหนุ่มนะคะ ที่เป็นไอดอลด้านการเงินของเก๋เลยนะคะ เก๋ลองเอามาทำแล้วก็เรารู้สึกได้ว่ามันมีพลังนะคะ มันหาความต้องการที่แท้จริงของชีวิตได้ แล้วก็สามารถที่จะผลักดันให้เราทำได้อย่างต่อเนื่องนะคะ ก็เลยอยากจะเอามาแบ่งปันให้กับทุกคนค่ะเทคนิคนี้นะคะ เราจะเริ่มด้วยการตั้งคำถามค่ะว่าในอีก 5 ปีต่อจากนี้เราต้องการมีชีวิตเป็นยังไง เพราะว่านี่คือโจทย์ชีวิตนะคะ เป็นจุดตั้งต้นที่สำคัญมากๆค่ะสำหรับทุกคนที่กำลังมองหาอิสรภาพทางการเงินหลังจากนั้นนะคะก็หาที่ เงียบๆสงบๆค่ะอยู่กับตัวเองนะคะแล้วก็นั่งเขียนเป้าหมายหรือว่าความฝันของเรานะคะลงไปในกระดาษโค้ชหนุ่มบอกว่าอย่างน้อย50รายการนะคะหรือว่ามากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะแต่ว่าจริงๆไม่ต้องถึง50ก็ได้ถ้าเกิดว่าใครอาจจะเขียนไม่ออกนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นตัวอย่างเก๋เองเนี่ยเก๋ก็เขียนได้ไม่ถึง50ข้อนะคะรายการความฝันที่ว่าเนี่ยจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ได้ทั้งหมดเลยนะคะได้ในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพครอบครัวการเงินการงานการพัฒนาตัวเองการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคมอะไรก็ได้ที่เราต้องการนะคะได้ทั้งหมดไม่มีข้อแม้เลยเมื่อเราเขียนรายการความฝันหรือว่าเป้าหมายครบแล้วนะคะจากนั้นค่ะเริ่มใส่เหตุผลหรือว่า why ให้มันค่ะทำไมเราถึงอยากได้ความฝันนั้นทำไมเราถึงอยากจะทำเป้าหมายนั้นให้เป็นจริงตรงนี้เนี่ยละเอียดอ่อนมากนะคะให้ค่อยๆเขียนแล้วก็ค่อยๆตอบลงไปทีละรายการค่ะคำแนะนำนะคะก็คืออย่าเขียนแบบรวดเดียวก็คือเขียนความฝันแล้วก็เหตุผลไปพร้อมๆกันแต่ว่าให้ list ความฝันทั้งหมดมาก่อนนะคะจากนั้นค่อยลงมือหาเหตุผลทีละข้อค่ะเพราะว่าในขั้นตอนของการเขียนเหตุผลนะคะอยากให้เราใช้อารมณ์แล้วก็ความรู้สึกร่วมให้มากๆค่ะตั้งใจเขียนให้ดีนะคะเพราะว่าเหตุผลหรือว่า why นี่แหละที่จะเป็นแรงขับสำคัญที่จะมีผลทำให้เป้าหมายของเราเนี่ยประสบความสำเร็จได้อย่างแท้จริงนะคะเป้าหมายไหนนะคะลองดูอะไรที่เขียนเหตุผลไม่ค่อยได้เนี่ยมันมักจะไม่ใช่เป้าหมายหรือว่าสิ่งที่เราต้องการจริงๆหลังจากนั้นนะคะก็ให้เรามากำหนดเงื่อนเวลาค่ะที่เราต้องการทำแต่ละความฝันให้สำเร็จโดยลงเป็นปีพ.ศ.นะคะถ้าเกิดว่าระบุเป็นวันเป็นเดือนได้เลยเนี่ยก็จะยิ่งแจ๋วมากเลยเมื่อลงรายละเอียดครบทั้งหมดตามขั้นตอนที่บอกมาแล้วนะคะทีนี้ก็มาถึงกระบวนการที่สำคัญค่ะนั่นก็คือการคัดเลือกความฝันหรือว่าเป้าหมายที่เราต้องการทำให้สำเร็จจริงๆในขั้นตอนนี้นะคะให้เราลองจินตนาการค่ะว่าถ้าเกิดว่าเรากำลังเป็นคนป่วยที่นอนรอความตายอยู่บนเตียงในโรงพยาบาลมีอุปกรณ์เครื่องช่วยหายใจต่างๆเนี่ยระโยงระยางเต็มตัวไปหมดเลยนะคะดูแล้วยังไงก็คงมีชีวิตไม่พ้นคืนนี้แน่นอนถ้าชีวิตของคุณกำลังตกอยู่ในสภาพนั้นจริงๆ3ความฝันใดใน list ที่คุณ list เอาไว้นะคะคุณจะรู้สึกเสียใจมากที่สุดถ้าเกิดว่าต้องตายจากโลกนี้ไปก่อนโดยที่ยังทำมันไม่สำเร็จกระบวนการตรงนี้นะคะจะบอกเลยว่ามันสำคัญมากค่ะเพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เรียกว่า Life Goal หรือว่าเป้าหมายชีวิตนะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ตั้งใจคิดไม่ตั้งใจทำตั้งแต่ขั้นตอนแรกแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจเลือก3เป้าหมายอย่างจริงจังสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยก็จะเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์ค่ะดังนั้นตั้งใจทำกระบวนการนี้ให้มากๆค่ะโค้ชหนุ่มเคยเล่าให้ฟังนะคะว่าได้มีการสอนกิจกรรมนี้ให้กับลูกศิษย์มามากมายหลายพันคนนะคะก็พบว่าเป้าหมายที่ดีที่คนส่วนใหญ่จะเสียใจถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำให้สำเร็จก่อนตายหลายครั้งมักเป็นเป้าหมายที่ใกล้ตัวอย่างเช่นเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวค่ะที่ส่วนนี้นะคะถือเป็นความมั่นคงเป็นความมั่งคั่งสูงสุดของการเป็นมนุษย์ ซึ่งจะบอกว่าในส่วนของตัวเก๋เองเนี่ยก็เช่นเดียวกันนะคะพอทำแล้วเนี่ยก็พบว่าเรื่องความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวเนี่ยเป็นสิ่งเดียวค่ะที่จะทำให้เก๋นอนตายตาไม่หลับนะคะหลังจากนั้นค่ะมันก็จะขยายผลไปถึงการทำให้ครอบครัวตัวเองเนี่ยมีความมั่นคงมีความอยู่สบายๆไม่ลำบากนะคะอยากกินอะไรก็ได้กินอยากไปเที่ยวไหนก็ได้ไปแล้วก็ไม่ลำบากเวลาที่เจ็บป่วยเป้าหมายที่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเป้าหมายที่ทำให้เรารู้สึกปิติอะค่ะรู้สึกตื้นตันรู้สึกภาคภูมิใจตั้งแต่วินาทีแรกที่เราเขียนมันลงไปในกระดาษนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่ายิ่งเขียนเหตุผลที่ต้องการลงไปด้วยแล้วเนี่ยก็จะทำให้เป้าหมายนี้ทรงพลังมากๆเข้าไปใหญ่นะคะเมื่อได้เป้าหมายชีวิตหรือว่า Life Goal แล้วค่ะเราก็จะแปลงมันให้เป็นเป้าหมายทางการเงินหรือว่า Money Goals นะคะแล้วก็เปลี่ยนเป็นเป้าหมายด้านการทำงานและการเรียนรู้หรือว่า Learning Goals ซึ่งเพื่อเป็นการกำหนดเนื้องานแล้วก็สิ่งที่ต้องลงมือทำนะคะเพื่อที่จะให้เราประสบความสำเร็จตามความฝันที่เราต้องการได้ต่อไปยกตัวอย่างตัวเก๋เองก็แล้วกันนะคะเป้าหมายชีวิตที่เก๋ตั้งเอาไว้เนี่ยก็คือการทำให้คนรอบตัวเนี่ยมีความมั่นคงอยู่สบายๆไม่ลำบากนะคะอยากกินอะไรก็ได้กินอยากไปเที่ยวไหนก็ได้ไปแล้วก็ไม่ลำบากเวลาที่เจ็บป่วยนะคะเก๋ก็แปลงมาเป็นเป้าหมายด้านการเงินค่ะก็ปรากฏว่าเก๋ก็นั่งคิดว่าเอ้ยรายได้เท่าไหร่เราถึงจะพอที่จะทำให้เป้าหมายชีวิตเราเป็นจริงได้ก็เลยคิดตัวเลขกลมๆมานะคะว่ารายได้หลังหักค่าใช้จ่ายที่จำเป็นไปแล้วนะคะ 100,000 บาทต่อเดือนนะคะสมมตินะคะแล้วก็ต้องเป็นการทำงานที่มีเวลาให้ครอบครัวเพื่อที่จะพาไปกินข้าวพาไปเที่ยวได้นะคะเก๋ก็พบว่างานที่เก๋ทำอยู่ในปัจจุบันเนี่ยจริงๆมันค่อนข้างจะตอบโจทย์ชีวิตเก๋อยู่แล้วประมาณหนึ่งนะคะเพราะว่ามันก็มีวันลาพักร้อนนะคะมีสวัสดิการที่ดีมีเงินเดือนมีโบนัสที่ดีแล้วก็มีความมั่นคงนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีรายได้ทางอื่นด้วยเนี่ยก็จะทำให้ชีวิตเก๋ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นดังนั้นเก๋ก็เลยมีเป้าหมายด้านการลงมือทำและการเรียนรู้นะคะก็คือการเพิ่มทักษะในงานที่ตัวเองทำอยู่เพื่อให้เราเนี่ยเป็นระดับท็อปในสายอาชีพเป็นคนที่องค์กรต้องการนะคะเพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าในตัวเองเพิ่มอัตราเงินเดือนและโบนัสนั่นเองนอกจากนั้นค่ะก็หารายได้เพิ่มในช่องทางที่2ทางที่3นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเก๋ก็มีอีกหนึ่งอาชีพนะคะที่มีโอกาสได้เข้าไปทำความรู้จักนะคะแล้วก็ได้เข้าไปทำแล้วนะคะรู้สึกว่าชอบก็คือการเป็นวิทยากรนะคะในขณะเดียวกันค่ะเก๋ก็สะสมเงินในหุ้นที่มีการจ่ายปันผลดีนะคะตอนนี้เนี่ยรายได้จากเงินปันผลยังเล็กน้อยมากนะคะแต่ว่าเก๋เชื่อว่าถ้าเกิดเก๋สะสมไปอีกสัก10ปี20ปีเนี่ยมันก็ต้องมีเพิ่มมากขึ้นเป็นกอบเป็นกำอย่างแน่นอนนี่เป็นแค่ตัวอย่างนะคะส่วนท่านอื่นๆใครจะมีแผนยังไงขึ้นอยู่กับเป้าหมายของตัวเองเลยค่ะของใครของมันนะคะลอกกันไม่ได้ค่ะเพราะว่าจริงๆถ้าเป็นตัวอย่างของโค้ชหนุ่มเนี่ยแกก็บอกว่าแกต้องทำงานที่เป็นธุรกิจส่วนตัวจะได้มีเวลาให้ครอบครัวเยอะๆแต่ว่าถ้าเป็นตัวเก๋เองเก๋ก็รู้สึกว่าเก๋ชอบงานประจำมากกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเก๋ได้อยู่ในบริษัทที่มันดีอยู่แล้วด้วยนะคะแต่ก็ไม่ประมาทค่ะต้องหาอาชีพอื่นหรือว่าหารายได้ทางอื่นเนี่ยเสริมไว้ด้วยซึ่งของเพื่อนๆนะคะอาจจะมีความคิดที่ต่างกันออกไปไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดนะคะมีแต่แผนที่เป็นของเราแล้วก็เหมาะกับชีวิตเราค่ะ พอคิดได้แบบนี้แล้วนะคะ ชีวิตเนี่ยก็ง่ายขึ้นเยอะเลย เพราะว่าโฟกัสทั้งหมดของเรานะคะ ก็จะมุ่งไปที่เป้าหมายการลงมือทำหรือว่าการเรียนรู้ learning goal เพียงอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเป้าหมายด้านการเรียนรู้สำเร็จเนี่ยเป้าหมายทางการเงินก็มีโอกาสสำเร็จไปด้วย แล้วเราก็จะได้เป้าหมายชีวิตไปด้วยนั่นเองทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ต้องเริ่มจากการตั้งเป้าหมายชีวิตให้ถูกต้องค่ะ เพราะอย่างที่บอกนะคะว่ามันเป็นตัวกำหนดทิศทางของสิ่งต่างๆที่จะตามมาทั้งเป้าหมายทางการเงินแล้วก็สิ่งที่เราจะลงมือทำด้วย สิ่งที่เก๋ตกผลึกได้จากการตั้งเป้าหมายทางการเงินแล้วไม่ค่อยสำเร็จในช่วงที่ผ่านมานะคะ ก็คือเหมือนกับเราตั้งเป้าหมายจากอากาศค่ะ มันก็เลยทำให้เป้าหมายเนี้ยมันผิดเพี้ยน เราไม่มี why ที่หนักแน่นพอนะคะ ดังนั้นค่ะ ก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าเริ่มจากการตั้งโจทย์ให้ถูกต้องนะคะ เราจะได้คำตอบที่ใช่ แล้วก็สอดคล้องกับชีวิตที่เราต้องการมากที่สุดค่ะสรุปเทคนิคการตั้งเป้าหมายให้กลายเป็นความจริงนะคะ มี 6 ข้อค่ะ ข้อ 1 นะคะ หาเป้าหมายชีวิตค่ะ ด้วยการตั้งคำถามกับตัวเองว่าอีก 5 ปีจากนี้เราต้องการมีชีวิตเป็นยังไง ข้อ 2 นะคะ หาที่สงบเขียนความฝันของตัวเอง หรือว่าสิ่งที่อยากได้ลงไปให้ได้มากที่สุดค่ะ ข้อ 3 ค่ะ ค่อยๆใส่เหตุผลหรือ why ของแต่ละความฝันนั้นนะคะ ข้อ 4 ค่ะ คัดเลือกมาแค่ 3 ความฝันที่จะรู้สึกเสียดายถ้าเกิดยังทำไม่สำเร็จก่อนตาย ข้อ 5 นะคะ เมื่อได้เป้าหมายชีวิตแล้วก็แปลงเป็นเป้าหมายทางการเงิน แล้วก็เป้าหมายด้านการทำงานและการเรียนรู้ สุดท้ายนะคะ ก็โฟกัสไปที่เป้าหมายด้านการทำงานและการเรียนรู้ค่ะ เพราะถ้าตรงนี้สำเร็จเป้าหมายทางการเงิน แล้วก็เป้าหมายชีวิตก็จะสำเร็จตามไปด้วย ก็หวังว่า episode ส่งท้ายปี 2565 จะเป็นประโยชน์แล้วก็ถูกใจหลายๆคนที่เข้ามาฟังนะคะ แล้วก็เก๋ขออวยพรค่ะ ให้ปี 2566 นะคะ เป็นปีที่ทุกคนมีความก้าวหน้าในเส้นทางการบรรลุเป้าหมายของชีวิตได้สำเร็จค่ะ และพบกับ SumMoney ได้ใหม่ในปีหน้านะคะ ขอบพระคุณสำหรับทุกๆการติดตาม ปีนี้ลาไปแล้ว สวัสดีปีใหม่นะคะ